เนี่ยค่ะมันจะเอาไปข้างหน้าแบบนี้ค่ะมองเอาเองค่ะ ถังนี้ต้องยกขึ้นสูงเพราะว่ามันพุ่งขึ้นไปสูงค่ะ รถดำต้องยกขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ระวังเดี๋ยวตกลงร่องน้ำ ถอยกลับมาแล้วค่ะ อันนี้มันต้อง มันถอยกลับแบบวนไม่ได้ เดี๋ยวมันต้องถอยตั้งหน้าอีกค่ะ ตอนนี้ถอยหลังไปก่อน มาอีกหนึ่งรอบแล้วค่ะตอนนี้จะวิ่งคู่กันโดยไม่ต้องดั้มขึ้น เพราะมันจะมาติดติดกันเลยเมื่อกี้เราต้องยกยกดั้มขึ้นสูงเพราะว่ามันวิ่งตามหลัง เมื่อกี้วิ่งตามหลังไม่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  ตอนนี้จะต้องวิ่งตามข้างคู่กันค่ะ โอเคค่ะต้องได้ระยะเท่าๆกันค่ะ มันเกี่ยวทีเดียวได้ประมาณหกแถวค่ะ อันนี้ถอยลูกเดียวค่ะถอยหลัง เมื่อกี้ยกน้ำตอนนี้วิ่งคู่ก็ คู่กันไป ดูสิเดี๋ยวมันจะทำยังไงต่อมันจะถอยหลังมาหรือว่ามันจะเลี้ยว อดถอยมาอีก มันจะเลี้ยวไปทางขวามือค่ะ อันนี้มันโยกน้ำขึ้นค่ะ เอาตอนนี้เลี้ยวขวาแล้วค่ะไม่รู้มันจะทำยังไง เอาหมุนหมุนมาทางนี้ เอาแล้วมันหมุนมาด้านขวาแล้วค่ะ ระวังตกล่องน้ำเนอะ เอา มันถอยก้นไปรอบเอาค่ะ โอ้อันนี้ต้องถอยก้นค่ะ ระวังระวังแกะให้ถูก เออถูกแล้วถูกได้แล้ว อย่าถอยหยุดก่อน โอเคค่ะ เอาตามไปเลยถอยก้นตามไปเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอ ชั่วโมงหนึ่ง ประมาณชั่วโมงกว่า เกลี้ยงเลยค่ะแถวนี้ โอเคขอบคุณที่กดดูค่ะสวัสดีค่ะ